ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้ย พี่น้องนะครับ หลังจากเกิดกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องวงนะครับที่ยกเลิกสัญญาศิลปินไปครับพี่น้องนะครับ หลายคนที่ผ่านมานะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับ บอสโจนะครับ ผู้ใดว่าลาวครับพี่น้องครับ ลาวโพสต์แบบซี้ครับพี่น้อง สื่อถึงใครหรือไม่ อันนี้ก็บ่รู้นะครับพี่น้อง ลาวโพสต์ว่าแบบซี้ครับ มันจะมีพวกขาประจำเห่าหอนอยู่ข้างทาง ถ้าพ่อโจสนใจพวกคนเหล่านี้ พ่อโจสิพาวง พาองค์กร พาลูกทีมเจริญมาถึงทุกวันนี้หรอ และจะไปต่อได้เยอะกว่านี้ สูอย่าฟ้าวสิ้นใจ เตรียมอิจฉาได้เลย ยังมีอีกเยอะนะครับ คนสร้างงานกับคนสร้างน้ำลายมันต่างกันโดยสิ้นเชิง พวกที่คิดว่าตัวเองปานกูรู ที่ไหนได้ขยะวงการชัดๆ นะครับพี่น้องนะครับ ลาวก็เว้าแบบซี้นะครับ แล้วฟาดถึงใครหรือเปล่านะครับพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็แปะโพสต์อีกบอกว่า ไม่ชอบกู ไม่ชอบสาวน้อย ปัญหาของสูบ่แม่นปัญหาของกู ว่าซั่นพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ แรงอีหลีครับพี่น้อง ลาวฟาดอีกแล้วครับพี่น้อง พอลาวโพสต์แบบซี้ FC แห่คอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าใจเย็นๆ เด้อโค้ช ซั่นว่า อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเป็นหยังอีกน้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าค่อยๆ เว้า ค่อยๆ จากันเด้อ ซั่นว่า อีกท่านหนึ่งบอกว่าฟังไว้กูรูทั้งหลาย ซั่นพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่าสุดยอดครับ ท่านนี้เชียร์ครับพี่น้อง มาเชียร์ครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเห็นแล้วก็คันแข้วนำบอส แต่บ่อยากเสียเวลากับพวกนี้ ซั่นนะพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ครับ บอสโจฟาดผู้ใดครับพี่น้อง ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับ คลิปนี้หนุ่มอ๋องเอาข่าวสารมาฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ หนุ่มอ๋องสิเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ